เป็นไงบ้างกับดราม่าที่เกิดขึ้นเรื่องมีแฟน
เกิดขึ้นแล้วมีแฟนไม่มีแฟนหาแฟนรวยแล้วสิเธอนั่นแหละนี่ตรงนี้เลย
แค่ยืนคุยเฉยๆแล้วเธอบอกว่าเธอไม่มี
ใครวันนั้นบ้างนี่พวกเธอเลยความผิด
เออ
ไม่มีอะไรหรอก
เออ
ก็คือจากวันนั้นที่เราสัมภาษณ์กันไป หนูก็มีความเมาท์มอยกับแม่ๆเนาะแม่ก็ถามว่าโสดไหมแล้วก็เอาโสดเอาแบบว่าจีบได้ไหมเขาว่าโอ้จีบได้ทักมาเลยอะไรอย่างเงี้ยก็พูดเล่นๆเมาท์มอยแล้วแม่ถามว่าแบบมีใครมาจีบไหมหนูก็บอกว่าโอ๊ยไม่มีหรอกอย่างเงี้ยนึกออกปะ
เออ
แต่ว่ามันก็คือแบบเราคนไทยคุณแม่หนูมีต้อง
คือเอามาเล่าสู่กันฟัง
ถ่อมตัว คือชะนีไทยต้องถ่อมตัวแบบโอ๊ยไม่มีใครมาจีบหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแบบในชีวิตมันก็คงมีคนชอบหนูบ้างแหละแม่แม่เนาะมันก็แบบ แต่ว่าเราก็อาจจะยังอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยคนก็ไปคอมเมนต์มาพิมพ์คอมเมนต์แบบแย่ๆกับเราเยอะจนเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยตอบหน่อยแล้วกันน่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาว่าเม้นต์มาประมาณว่าแบบว่า
อ่า
อ๋อหาแฟนรวยสิบอกเขาไปหรือบอกว่าแบบว่า บอกว่าเหงาแต่ DM ไปไม่ตอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแบบว่า ไปเดินตามไซต์งานสิเดี๋ยวก็ได้แฟนอย่างเงี้ย พูดกับเราอะไรแบบเนี้ยเราก็เลยขอตอบซะหน่อยว่า เอ้ยมันไม่ใช่ก็เลยเล่าไปเหมือนที่เล่ากับทุกคนเนี่ยว่าเราแค่เมาท์มอยกับแม่แม่เฉยๆแล้ว
รู้สึกไงอะไรอันไหนที่มันโดนเส้นเราที่รู้สึกว่าเราต้องมาอธิบายในแต่ละสิ่งในอย่าง
อ๋อก็คือหนูรู้สึกว่า คือหนูรู้สึกว่าแบบว่ามันบางอันมันดูถูกเราอะค่ะแล้วหนูก็คิดว่าหนูก็ตอบแทนหลายๆคนเพราะว่าจริงๆหนูว่าดาราที่มาสัมภาษณ์ว่าโสดอะก็มีเยอะแยะนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่ก็จะมีคนพวกเนี้ยที่จะชอบคอมเมนต์ว่าดาราว่าแบบทำไมหาแฟนรวยละสิเหมือนเขาแบบ เหมือนอคติกับดาราในเรื่องนี้มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งพอวันนั้นถ้าดูได้สัมภาษณ์ตัวเต็มมันก็เป็นการพูดคุยกันที่แบบว่า
เมาท์มอย
ไม่ได้แบบโอ้โหฉันจะต้องพุ่งเป้าที่จะ
ใช่คือหลายๆคนเขาก็โสดแล้วก็มีความสุขมากไม่ได้แบบว่าต้องมีแฟนเดี๋ยวนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้ามีแล้วมันไม่ดีก็ไม่ต้องมีใช่ไหมคะ
พอเราอธิบายไปแล้วคนเราเข้าใจเยอะไหมหรือคนเข้ามาเมนต์ว่า
หนูว่าคน get ที่หนูพูดเยอะนะแบบก็รู้สึกว่า เราก็ต้องเลือกสิ่งที่แบบมันประมาณเดียวกับเราแบบพอดีกับเราอะไรแบบเนี้ยค่ะเรื่องแบบ แบบให้กำลังใจกันได้อะไรอย่างเงี้ยปรึกษากันได้มากกว่าหนูคิดว่าอย่างนั้นนะคะ
ไม่งั้นพี่ถามจริงจังเลยวันวาเลนไทน์นี้ยังไงบ้างคำถามจริงจังเลยอย่าเล่นนะ
จริงจังไม่ติดเล่นนะ
ไม่อย่าเล่นจะติดเล่น
หนูจะไม่พูดแล้วว่าโอ้ยอยากได้ดอกไม้ DM มาได้ไม่
เออ
คือจากคราวที่แล้วคน DM มาเยอะมากเลย
จริงเหรอ
คน DM มาทุกวันทุกวันนี้ก็ยัง
เปิดการมองเห็นเลยเหรอ
DM มาเลยเปิดการมองเห็นคุณแม่
เหนื่อย
อันนี้ใครเอาไปใช้ได้เลยเทคนิคนี้แต่หนูอาจจะไม่ใช้แล้ว ใช่ก็วาเลนไทน์นี้ก็ไม่เป็นไรค่ะทำงานเหมือนเดิม
มันยากมาสำหรับเราในวันนี้ที่จะต้องแบบว่า หาคนที่จะมาคุยกับเราเราด้วยกันนะมันยากไหม
อ๋อคนที่ใช่เหรอ คนที่ใช่เออจริงๆมันก็ไม่ยากแต่มันก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายหรอก หนูก็คงแบบ ต้องคิดเยอะนิดนึงก็29แล้วเนี่ยแต่อายุก็จะ30แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบว่า จริงๆ happy กับการทำงานกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้นะ แล้วก็มันยุ่งมากอ่ะ เออ ไม่ได้เป็นอะไร
แต่ว่าตอนนี้แก๊งเราโสดทุกคน
เออใช่
การมองข้างบนแล้วคิด
ใช่ ไม่เป็นไรเพราะว่าทุกคนก็อยู่ด้วยกัน
เออ
โสดเลยมีความสุข มีความสุขมากไม่ต้อง DM มา เออเห็นไหม
แสดงว่ากิจกรรมวาเลนไทน์นี้แก๊งเราโสดนิชาอะไรอย่างงี้ไปปาร์ตี้กัน
ใช่ แต่ว่าวันวาเลนไทน์ก็เป็นแค่วันหนึ่งวัน
เอ
อ่า
อข้ามไปมาครับผู้ชายเลย
คล้ายๆมาฆบูชาแล้วแหละ ก็ชวนกันไปเวียนเทียน เออ
โอเค
ใช่ไหม ได้ดอกไม้เหมือนกัน แต่อาจจะเป็นแบบไหว้พระอย่างเงี้ยเออเป็นดอกบัวอย่างเงี้ยค่ะ
เออโอเคขอบคุณค่ะ
พอบอกดอกบัวขอบคุณค่ะเลย
เสิร์ฟก่อน เดี๋ยวจับคู่กันเดี๋ยวคู่